สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกเพื่อนครับแถวบ้านของพวกเรามีรถพุ่มพวงด้วยนะครับ
และเราได้ข่าวมาว่ามีกล่องสุ่มขายด้วย
เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าในกล่องสุ่มรถพุ่มพวงมีอะไรซ่อนอยู่
ถ้าเพื่อนๆอยากรู้
พวกเราก็พร้อมที่จะตามหา
รถพุ่มพวง
พร้อมกันหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วไปกันเล
ไป
ย เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็เจอนะครับรถพุ่มพวงนั่นนี่ครับ
เราไปตามหากล่องสุ่มกันเลย
ไป
ไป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 
ไป พ่อครับมีกล่องสุ่มไหมครับ
มีค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีจริงๆด้วย
มีจริงๆด้วย อยู่ตรงไหนเหรอครับ
อยู่ข้างหลังค่ะ ไปดู
เฮ้ยมีกล่องสุ่มจริงๆด้วย ป้าครับอันนี้กล่องละกี่บาทเหรอครับ
กล่องละ10 บาทค่ะ
หมดนี่เลยเหรอครับ10 บาท
หมดนี้60 บาทค่ะ
อ๋อครับ
แล้วอันนี้ล่ะครับ
กล่องค่ะอันเหมือนกันแต่กล่องละ5ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้กล่องสุ่มจากรถพุ่มพวงมาแล้วนะครับต่อไปเราไปแกะกันเลยเย้
เฮ้ยเล่นมาแล้วมาแล้ว
ลงมาลงมาลงมา
เราพร้อมได้แกะกล่องสุ่มจากรถพุ่มพวงแล้วนะครับ
ของไก่กล่องละ10 บาท6 กล่องครับ
ของไอ้กล่องละ5 บาท12 กล่องครับ
ของวิวกล่องละ10 บาท6 กล่องครับ
เรามาแกะดูกล่องแรกของไก่เลยครับว่าจะได้อะไร
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
ปืนแก๊ปไม่ใช่ไม่ใช่
ปืน
แล้วก็นกหวีด
โอ้
เฮ้ยเอ้าหมดแล้วมีแค่นี้10 บาท ของไก่กล่องแรกได้แค่นี้ครับ
ต่อไปมาดูของไอ้กล่องละ5 บาทครับไอ้จะแกะ2กล่องพร้อมกันเลยนะครับ
Okay.
นี่ออกมาแล้วโอ้ยแพ็กเกจสวยน่ารัก
โอ้ไม่มีลายอะไรเลย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
สติกเกอร์
อะไรอ่ะ
My Little Pony
โอ้
เป็นการ์ตูนที่โปรดปราน
ย
ปึ๊บเอาเลยฉีกออกมา ปึ๊บกลับมา
อะไรอ่ะ เฮ้ยแก
เป็นจิ้งจกครับ
ต่อไปของวิวครับอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตกใจ
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยหมี
ย เฮ้ย
เฮ้ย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 มีเสียงด้วย
มีเสียงด้วย
วันนี้สองครับ
เฮ้ยมีสองอันเหรอ
โอ้ยเป็นตาว่ะ
โคตรเท่
ต่อไปของไก่กล่องที่สองครับทำไมมันหลุด
เอา
เดี๋ยว
น่าจะดุ เฮ้ย เฮ้ย
โค้ก
โค้ก
มันคือกระป๋องโค้กทำไมหลอกคน
ใช่เหรอ
มาดูที่สอง
อะไร
อุ้ยน่ารักเชียว
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเป็นของเล่นเฉยๆครับ
ตั้งโชว์หน้ารถ ไว้2กล่องครับ
อันนี้ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยงู น้องน่ารัก
อุ้ย งู
งูทอดที่เขาอัดใส่อย่างเงี้ย กล่องที่สอง
ต้องเอาไปแช่น้ำค่อยใหญ่
นี่
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ เครื่องทำอาหารเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมันคือ อะไร
มีกุญแจ
ไม่เคยเล่นอ่ะมันคืออะไร
ขอไปกล่องที่สองครับ
ถ้าเปิดออกมาเราเจอแบงค์ร้อยเนี่ยโคตรดีเลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยลูกเด้ง
เฮ้ยลูกเด้ง
เฮ้ยลูกเด้ง
เฮ้ย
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 ผมได้ลูกเด้ง ในกล่องที่สอง โอ้ยไม่ตายอีกแล้ว โอ้โหสีช่างหวานแหวว
ของใกล้กล่องที่3ครับ วิเสียงมันก็ดิ่งมันก็ดิ่งมันกระดิ่งแน่นอนเลย
เฮ้ย มีอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นตัวต่อไหม คืออะไรอ่ะ
โอ้
นกหวีดอีกแล้ว
แล้วก็อันนี้
อ๋อ
อ๋อ
ของใกล้ได้สองอันนี้ครับ
ต่อไปของไอ้ครับ มันคืออะไรเอ่ย
ข้าวโพด
เฮ้ยข้าวโพด
โอ้ยข้าวโพด
ข้าวโพดเฮ้ย
แล้วก็อะไรอ่ะ
ใส่
เอ้ยสร้อยสร้อยสร้อย
เฮ้ย
ได้ใส่ไหม
สร้อยสีชมพู
แม่บ้านแหวว เฮ้ย ดีเปล่า เฮ้ย
กำไรแขน
กำไร
กำไรแขนโอ้โห
กำไรแขน
โอ้โห
เฮ้ยโคตรเท่ โคตรเท่ แล้ว
อ๋อ
หน้ากาก
หน้ากากโอ้โห
หน้ากาก
หน้ากาก โอ้เท่ต่อไปของวิวกล่องที่สามครับ อุ้ย เสียง
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห นี่ครับน่าจะเป็นที่ติดนะอันเนี้ยแล้วข้างหลังน่าจะเป็นที่ระบายสี อะไรอ่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะอ๋ออะไรอ่ะ
ไอ้ที่เป็นหุ่นยนต์ไงไอ้ที่หุ่นยนต์อ่ะ
หุ่นยนต์อะไรอ่ะ
อ๋อมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้
ใช่ใช่อันนี้แหละเออ
มันแปลงได้เหรอ มันแปลงยังไงอ่ะ
ของใครกล่องที่4ครับ วิกล่องสีดำอีกแล้ว ต้องเป็นของโหดแน่เลย
อีกแล้วเหรอ นกหวีดอีกก็เปล่าของสีดำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหได้เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ขยาย
เป็นขยาย
อันนี้ก็
เฮ้ยไฟฉาย
ไฟฉาย
ไฟฉาย
มาพร้อมกันนะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยใช้คู่กันนะเนี่ย
ไม่เลวนะไม่เลวนะครับ10 บาทไม่เลว
ไปกล่องที่7กับกล่องที่8ครับปึ๊บ
อุ้ยสีม่วงด้วย
อันนั้นงูอันนี้ แมลงสาบ
แมลงสาบ
อะโด แมลงสาบ
แมลงสาบ
กล่องที่8มาดูกันเลย
อีกแล้ว
อันเดิมอีกแล้ว
อีกอันเดิมอีกแล้วไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
โอ้อันเดิมอีกแล้ว เนี่ยเหมือนกันเลยสองอันนี้โอ้ยหลุนนี่
ต่อไปผมวิวกล่องที่สี่ครับ
เฮ้ยลุ้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยกล่องสีขาวมันตายอีกหรือเปล่า
เฮ้ย นี่
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยปืนแก๊ป
นี่ครับปืนครับ อันที่สองมาคู่กัน นี่ ไงอ่ะ
ตอนเด็กก็เล่นอันเนี้ย
ของไก่กล่องที่5ครับ กล่องดีครับผม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเสียง
เสียง
หนักก็เปล่า
อะไรเนี่ย
หัวเราะอะไรอ่ะ
ของเดิม
โอ้ย
เหมือนกับชุดที่แล้วเป๊ะเลย
ปืน
ชุดเดียวกับเป๊ะ
ของไอ้กล่องที่9กับกล่องที่10ครับ ต้องไม่ซ้ำ
อะไรอะ
เสียใจ
โอ้ย
เสียใจ เสียใจอ่ะดูดิ
ซ้ำอีกแล้ว
เสียใจ
ซ้ำอีกแล้ว
เซตเดิม
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเดิมเลยเฮ้ย
แต่มันสีเหลืองนะ
เฮ้ยเป็นไปได้
ของวิวกล่องที่5ครับ
วิสีขาวเป็นตาอีกแน่เลย
เฮ้ยหนักนะอันเนี้ย เป็นตา
เฮ้ย เวนตา
ตัวตลกใช่ไหม เออน่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ลุงวิวลุงวิว
ผมใส่ไม่ได้ เฮ้ย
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 โอเท่
ดู นี่ครับเอ้าเหมือนเดิมกับลูกนี้ นี่ได้สองอันแล้วคนละสี
ของไก่กล่องสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดด้วยครับ อุ้ยกล่องสีแดงแรงฤทธิ์ ผ่านไม่แดงไม่มีแรงเลย แดงขาว เฮ้ย มันจะเป็นกล่องแน่ๆเลย อุ้ย เซตเดิม โอ้โหอันนี้ตัวเดิมแค่เปลี่ยนสีครับผม ตัวเดิม
ต่อไปของไอ้กล่องที่11กับ12ครับ
อุ้ย อย่าบอกนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้นี่
เฮ้ยโพนี่
โอ้นี่อีกแล้ว ตอนสุดท้ายแล้วขอดีๆ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย
เหมือนเดิม
ต่อไปของวิวกล่องสุดท้ายแล้วครับ
อุ้ยข้างในสีขาวอีกแล้ว
นี่ โหเหมือนเดิ้ม
โอ ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ว่าก็ดีอยู่ครับได้สองตัวเนี่ย
อุ้ย
น่ารัก
ไม่เลวนะน่ารักเลย
แล้วก็เป็นตาได้สองอันนี่
กล่องสุ่มรถพุ่มพวงพวกเราก็แกะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับและนี่คือของที่ไกลได้60 บาทคุ้มไหมครับ
และนี่คือกล่องสุ่ม60 บาทที่ให้ได้นี่
และวิวคุ้มที่สุดเลยครับ60 บาทได้ทั้งหมดนี้เลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ารถพุ่มพวงจะมีกล่องสุ่มเฉย
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย
เอาเฮ้ยเก็บขยะช่วยกันดิ